ไปไหน
อ๋อเช็คเอามี FC ส่งมามี FC ส่งมา
อ๋อเหรอ
มี FC ส่งมามี FC ส่งมาว่านู่นนี่นะเขาก็ค้นหาแหละครับว่าส่งมา
แล้วพี่ตอนนี้ก็คืออยู่ที่นี่ไม่กลับบ้านละจะอยู่
ตอนแรกบอกว่าตอนแรกจะกลับอยู่ตอนที่บอกว่าจะขึ้นเป็นนายกผมเตรียมแผนวางแผนเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้จริง
กลับแน่นอนถ้าเป็นประชาธิปไตยกลับแน่นอนเอาพอแบบผมก็เลิกเอาอยู่อเมริกาต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่
ที่นี่คนเยอะที่นี่มีคนอาขาประมาณ11คน
อ๋อ
จากเชียงรายส่วนเชียงรายครับมาอยู่ที่ประมาณ11คนน้องๆผมเป็นผู้ชายคนเดียวน่าจะเป็นที่เหลือเป็นผู้หญิง
ต่างจากไทย อ๋อ
11คนแหละ
อ๋อ
ได้กินก้ากินเกอร์กาไปหมดแล้ว
อ่าเปล่าอากาศนะ
ใช่ครับ
อืม แล้วที่เขาเตรียมผ่านกฎหมายพรบชาติพันธุ์ไปคราวที่แล้วแล้วก็
ก็นี่แหละครับผมก็ติดตามตลอดเวลาติดตามแบบตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่วันล่าสุดก็อะไรสุภาอะไรนะพรบอะไรที่ขึ้น
Indigenous rights ใช่ไหม
คนไร้สัญชาติอะไรนั่น
โอเคครับโชคดีครับ take care ครับถ่ายรูปแท็กมาด้วยนะวันหลังไปเที่ยวหาไปเที่ยวที่กุยมีคนไทยเยอะ โอเค take care จ้าโอเค take care จ้ะ ครับครับครับผู้ป่วยเดินทางเข้ามาเจอกัน
จริงๆคนที่เนี่ยถ้าแบบ บ้านเรา สู่ประชาธิปไตยนี่มีคนหลายร้อยคนจะหลายร้อยคนจะกลับไทยนะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าคนนี้ก็กลับไม่ได้บอกเศรษฐกิจไม่รู้อะไรไปแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรแบบที่นี่อยู่ที่นี่ดีกว่ารายได้
นี่ดีกว่านะ
ฟังมากใหญ่เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้กลับก็เลยรออยู่รอแล้วรอเล่ารออีกรออีกรอรอ
ดีกว่า คน
รอนานมาก
ไทยเก่งๆจะได้กลับบ้านเรา
ใช่ครับที่นี่เยอะมากที่เนี่ยคนเก่งๆส่วนใหญ่ก็แบบ
ทำงานที่บ้าน
อยู่ป.โทอะไรนี่เยอะมากที่มาอยู่ที่เนี่ย
อืม อืม ผมไปเชียงรายก็ไปบ่อยแล้วก็ขึ้น
ผมอยู่แม่ฟ้าหลวง
ลีซูอะส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มลีซูแล้วก็ ผาฮีใช่ไหมที่
ใช่กาแฟ
กาแฟ
ผาฮีผามีอะไรนะกาแฟ แต่ยังไม่ได้ไปดอยช้างใช่ไหมดอยช้างอะไรที่ไปกาแฟดอยช้างยังไม่สวยเชียงรายเพิ่งไม่สวย
ไม่แน่ใจยังไม่ถึงมั้งอาจจะ ผาฮีเนี่ยขึ้นบ่อยเพราะว่าแต่ก่อนมีสสอยู่
อ่า
ตอนหาเสียงเลย
ตอนนี้ก็แม่ฟ้าหลวงนี่เป็นสสก้าวไกลนะครับ
เออ
ใช่ไหมเขตแม่ฟ้าหลวง
เขตหนึ่ง
เขตหนึ่งใช่เขตหนึ่งแม่ฟ้า
ปันก่อนสสปัน โคชบอล
คนไทยเยอะคนไทยที่นี่เยอะ ตัวควีน
ควีนส์อยู่ใน
คนไทยก็ส่วนใหญ่น่าอยู่แหละอยู่นั่นแหละครับ 25นี่น่าจะมี FC
ลา
เยอะ
ดีดีจะได้เจอกัน
น่าจะ FC เยอะ
คราวที่แล้วเลือกตั้งมัน sensational มากแล้วก็คนมาเลือกกันเยอะ
ครับใช่เยอะเยอะเยอะ
แล้วคนไทยในอเมริกาคนไทยในออสเตรเลียก็คึกคัก
เยอะเยอะ ครับผม
หวังว่าต่อไปเรื่อยๆจะเป็นอย่างนี้ให้คึกคักไปเรื่อยๆเพราะว่ามันก็ มีหน้ารัฐบาลก็มีหน้าที่ดูแลคนไทยอยู่ทั่วโลก
ครับ
ของพี่มีไหมมีอะไรลำบากบ้างไหมติดต่อกับสถานทูตแบบว่าแทนที่จะทำทางอินเทอร์เน็ตได้ต้องเดินทางไปที่กงสุลอะไร
ใช่ใช่ต้องเดินต้องเดินบางทีจองแล้วล่วงหน้าแล้วก็เลื่อนอีก ไม่แม่ส่วนใหญ่เขาก็บ่นกันแบบว่าไม่ค่อย อันนี้การไม่ค่อยแบบช้าๆอะไรเงี้ยที่เขาบ่นกันใน
ก็ยัง bureaucratic อยู่
ใช่ครับช้า
มี bureaucracy อยู่
เวลาไปแล้วคอมพิวเตอร์ค้างอะไรเงี้ยคอมพิวเตอร์คอมค้างอ้าวรออีกอะไรเงี้ย
แล้วส่วนใหญ่ที่จะต้องไปทำคืออะไรแบบพวกต่อ
พาสปอร์ต
พาสปอร์ตพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ส่วนใหญ่พาสปอร์ต บัตรประชาชนหมดอายุอะไรเงี้ยก็อย่างนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เขาบอกเจ้าหน้าที่ก็ นั่นแหละจะรู้ช้าอะไรเงี้ย
จะได้รู้ว่ามีอะไรที่
ปิด
ดูแล
ปิดบ่อยด้วยวันหยุดอะไรก็ปิดวันหยุดราชการไทยอะไรเงี้ยก็ปิดหายไปเลย
อืม อืม
ที่เขาอันนี้เขาบ่น
อืม
กัน
อืม
แต่ก็ทำ ไม่ค่อยได้
มันมีอะไรที่ทำออนไลน์ได้ยัง เคยมีอะไรที่แบบว่า
ไม่มีจ องได้อย่างเดียว
จองได้อย่างเดียว
จองคิวแล้วก็ไป
อาจจะมันก็ต้องไปอยู่ดีไม่สามารถที่จะทำ
ไม่สามารถทำอะไรต่อทางเนี่ย
แต่ต้องไปดูว่ามันมีอะไรที่มันทำออนไลน์ได้เลยมันจะได้อำนวยความสะดวก
ใช่ นะ
บางทีกงสุลมีน้อยแล้วโอ้บางคนอยู่นิวเจอร์ซีย์อยู่บัลติมอร์นะกว่าจะมาโอ้ผมว่าปวดหัว
ใช่ใช่ ใช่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 มันก็ต้องมาที่นิวยอร์ก
บางคนอยู่แบบไอ้นิวแฮมป์เชียร์อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับต้องมาที่นิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก่อนผมชอบน่าจะมาอะไรชื่อฟังวาบัสนี่ยังมีอยู่ปะ ของคนจีน15 ดอลไชน่าทาวน์ในไชน่าทาวน์
ไม่ น่าจะมีแล้วนะไม่เคยได้ยิน
เคยนั่งว่าพอที่
อะไรนะครับ
ฟังวาบัส
ไอ้ที่จีนไหม
$15 from downtown to downtown. It's crazy.
ยังมีอยู่ใช่ไหม
ไม่มีแล้วบอก
ไม่มีแล้วไม่น่าจะมีแล้วนะ
บัสจีนเหรออ้าว
คงเป็นยี่ห้ออื่น
มีแต่
ไชน่าทาวน์
อะไรอย่างเงี้ย
ไชน่าทาวน์มีแต่โรงพยาบาลที่คนไทยไปใช้บริการ เยอะมากเพราะว่าราคาไม่แพง
downtown ไม่มี
ราคา ในไชน่าทาวน์
ไชน่าทาวน์
เราจะมีโรงพยาบาลจีนซึ่งราคาค่อนข้างที่ค่ารักษาค่อนข้างที่จะถูก
ไชน่าทาวน์ในอเมริกาเนี่ยใช่ไหมในนิวยอร์กเนี่ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับในแมนฮัตตันเนี่ยค่อนข้างจะถูก80อะไรเงี้ย80ก็เช็คทุกอย่างเลย มาเลยมาเลยอะไรก็แบบ
อ๋อดีนะ
โรคเอกโรคอะไรก็เช็คทุกอย่างอะไรเงี้ยก็80อะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะไปที่นั่นมากกว่า แล้วก็มีบัตรเขาก็ให้บัตรประจำตัวไว้เลย ทำครั้งแรก
เอ้ตอนอนาคตใหม่เหมือนมีสสชาติพันธุ์เคยมาอเมริการอบหนึ่งนี่
ผมก็ไม่รู้ว่ามาที่ไหนมานิวยอร์กหรือเปล่า
แต่เขาเป็นคนม้ง
ของมงน่าจะไปแถวมินนิโซตาอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะมานิวยอร์ก
ไม่ได้มาแถวนี้ใช่ไหม
มาแถว LA อะไรเงี้ย
ได้ครับจำได้ว่ามีพวกแรปพวกอะไรพวกนี้อยู่
ไม่เกิน10 นาที แต่ ตำรวจปิดทางให้เข้า
อ่า
กำลังวนมาครับ
ตามมาถึงนิวยอร์กเลยเหรอตำรวจ
นึกว่าจะประจนภัยนั่ง A train รถไฟไป
แล้วเดี๋ยวพี่กลับบ้านพี่ยังไงเนี่ย
นะผมนั่ง A train ไปครับเนี่ย A train แล้วก็ต่อรถไฟแป๊บเดียว ไม่นาน
อืม พี่
ครับ
ดังกินโดนัท coffee ป่ะ เปรี้ยวไหมพี่
ผมครับอันไหนก็ได้พี่อันไหนก็ได้
เอาแต่พี่เลยหยิบเลยครับผมกินได้ทั้งหมดเลย
ลอง อันนี้ดู
เฮ้ยแต่ก่อนผมชอบกินน้ำมะพร้าวอะเวลามาเรียนหนังสือนะเพราะ
น้ำมะพร้าวที่นี่เพียวมากแบบ
ไม่มันก็ไม่อร่อยหรอกแต่ว่ามัน
ไม่ จืดจืดจืดโคตรจืด
product of Thailand นะเมื่อกี้ไปเปิดดูเป็น product of Brazil แล้ว
อ่าไม่
ไม่มีของไทยส่งมาแล้วมั้ง
ค่อย ไม่มีแล้วไม่เจอแล้ว
ไวรัสโกโก้อะตอนเด็กๆกินอะ
อ่า
มันจะแบบ product of Thailand นะก็ไม่กินมาลีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จำได้ไหมว่าอาจารย์ที่พาต้าเขาแบน ที่บอกใช้ลิงอ่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
มันแล้วก็สวิชเกี่ยวแล้วก็สวิชไปใช้
เกี่ยวอ่ะ
coconut จากที่อื่น
อันนี้มันของบราซิลนะไม่เขียนเลยอ่ะ
อ่า
ว่ามันก็มา
อ่า
สวิชไปบราซิลสวิชไปฟิลิปปินส์เพราะว่าเราใช้ลิงอยู่
เป็นถังแล้วก็มาแพ็กเกจ
ก็ไม่รู้ก็มี backlash เหมือนกัน เป็นเรื่องแบบ เรื่องการค้า
ตอนนี้
ไปออสเตรเลียก็เพิ่งมีประชามติถามว่าจะเอาสิทธิชาติพันธุ์อยู่ในรัฐธรรมนูญหรือเปล่า แล้วก็โหวตคว่ำ ไม่แต่อย่างน้อยก็ยังมีความพยายามที่เอา สิทธิชาติพันธุ์เข้าสู่
แบบ น้องๆแบบ
รัฐธรรมนูญใน
น้องๆบนดอยเสียใจมากเสียใจแบบว่าล่าสุดที่คว่ำอ่ะที่ไร้สันไร้สถานะไร้กันอะไรนั่น
Origin อ๋อ 114ใช่ไหม
เออใช่ครับบอกว่าแต่ละ
โอ้เขาตามกันเหรอ
ตามที่
โอ้ดีดีดีกูจัวเป็นคนทำ
เดือดเดือดเดือดเลยแบบเดือดแล้วทำไมไหนบอกว่าทำเพื่อประชาชนโน่นนี่ผมก็เห็นว่า
อืม ใช่
เอ้าได้
นี่ยังไม่ได้จะผ่านเลยแค่ศึกษาเองเนาะใช่ไหมถ้าศึกษาได้ถ้าผ่านได้ก็สวย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ คือคนชาติพันธุ์เนี่ยรอความหวังจาก พรรคก้าวไกลอย่างเดียวเลยอ่ะ
อืม
ทุกอย่างสิทธิชาติพันธุ์อะไร ให้เป็นชนเผ่าพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ภาคเดียวที่พูดเรื่องนี้
ใช่เป็นพรรคเดียวที่เข้าถึงคนรากหญ้าคนบนดอยเลยไม่
จริงๆตอนผมอยู่สภาผมศึกษาดูว่าอดีตมันเป็นมายังไงเนี่ยไอ้พวกบริหารอุทยานเนี่ยก็คนอเมริกันมาไปทำให้นะ ถ้าป่าไม้เป็นคนอังกฤษชื่อสเลด ถ้าอุทยานนี่เห็นบอกว่าจะเป็นพวกอเมริกันพวกคนเดนมาร์กไป แล้วสมัยนู้นเนี่ยเขาต้องการที่อย่างเยลโลสโตนที่เนี่ยเขาก็ต้องการที่จะแยกคนออกจากป่าให้ชัดเจนแต่พอมันผ่านไปเรื่อยๆเทคโนโลยีมันดีขึ้นอะไรดีขึ้นเห็นบอกว่าเยลโลสโตนนี่ก็
อ่ะ
คนดินแดงก็กลายเป็นเจ้าของอยู่กับป่าได้อะไรได้คือเปลี่ยนจาก close ให้กลายเป็น open แล้วก็อยู่ด้วยกันได้คือเหมือนกับว่าเราก็ให้เขามาช่วยแต่มันผ่านมาแบบ70-80
อ่า
ปีอ่ะไม่ถึงอุทยานน่าจะสัก50-60 ปี แล้วเขาเปลี่ยนมาแล้วแต่ว่าเรายังไม่เปลี่ยน ยังไล่พี่น้องออกจากพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย
เราแบบ เป็นไปได้ยากครับเป็นไปได้ยาก
โอเคพี่เราเดี๋ยวเจอกัน
ครับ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 เจอกันวันที่25พี่
ครับ
25
ที่บ้านพี่ใช่ป่ะตอนนี้ควีนใช่ไหม
ใช่